สื่อดังอย่างรอยเตอร์รายงานว่าเทย์เลอร์ สวิฟต์นักร้องชื่อดังชาวอเมริกันวัย 32 ปี ประกาศเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนว่ากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ในสหรัฐอเมริกาครั้งแรกในรอบ 5 ปี ตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2566 และจะมีคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นตามสนามกีฬาใหญ่ๆ ส่วนทัวร์คอนเสิร์ตใหญ่ในต่างประเทศจะประกาศให้ทราบในโอกาสต่อไป นักร้องนักแต่งเพลงผู้มากความสามารถเพิ่งปล่อยอัลบั้มเพลงลำดับที่ 10 Midnight ออกมาเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมา และเพลงในอัลบั้มนี้ได้รับความนิยมจนครอง 10 อันดับสูงสุดในชาร์ตเพลงบิลบอร์ด100ซึ่งถือเป็นศิลปินเพลงคนแรกที่ทำได้ในประวัติศาสตร์ 64 ปีของบิลบอร์ด100สำหรับทัวร์คอนเสิร์ตในสหรัฐนี้นะคะ จะเริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงสิงหาคม ปี 2566 และหลายคอนเสิร์ตจะจัดขึ้นตามสนามกีฬาใหญ่ๆของเมืองต่างๆ เช่น บอสตัน นิวยอร์ก ลอสแอนเจลิส และก็ชิคาโก เทย์เลอร์ สวิฟต์เจ้าของรางวัลแกรมมี่อัลบั้มแห่งปี เมื่อปี 2564 กล่าวในงานแถลงว่า ฉันแทบอดใจรอไม่คอยไม่ไหวที่จะได้เห็นใบหน้าที่งดงามของพวกคุณที่นั่นมานานมากแล้ว